สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องที่รวบรวมข้อมูลรีวิวและประสบการณ์ขับขี่รถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งจากในไทยและทั่วโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Fiat Nuova 850 ปี 2025 รถเล็กสไตล์ยุโรปที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น พร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ Fiat Nuova 850 ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัวด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ กระจังหน้าแบบปิดเรียบให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Fiat ได้อย่างครบถ้วนด้านข้างของรถมีเส้นสายตัวถังที่คมชัดและล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่เสริมความพรีเมียมได้ดีมาก เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูและการใช้วัสดุคุณภาพสูง Fiat เน้นความทันสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วตรงกลางคอนโซลที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตพร้อมระบบปรับไฟฟ้า และไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ ในด้านของสมรรถนะ Fiat Nuova 850 ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง 8.5 วินาทีแบตเตอรี่ขนาด 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ในเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น ระบบความปลอดภัยใน Fiat Nuova 850 ก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล อีกจุดเด่นของรุ่นนี้คือการใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ชาญฉลาด Fiat ติดตั้งระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจสอบสถานะรถจากระยะไกล สั่งล็อกหรือปลดล็อกประตูและค้นหาตำแหน่งของรถได้จากมือถือของคุณ นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA เพื่อให้มั่นใจว่ารถของคุณจะทันสมัยอยู่เสมอ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์สวยงาม ภายในหรูหราขับขี่ดีและเปี่ยมด้วยเทคโนโลยี Fiat Nuova 850 ปี 2025 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง หรือแม้แต่การเดินทางไกลก็ทำได้สบายๆ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารในวงการรถยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า